อ๋อมาเลยครับ มืดมืดนะ เอามาแล้วครับ อ่า setup เสร็จแล้วก็ลองหน่อยนะ ถึงจะยังไม่มีไฟล์แบบนะฮะความละเอียดสูงก็ใน YouTube นี่แหละครับ เราใส่หน้ากากแล้วนะฮะ เน้นฟังเสียงจากโทรศัพท์ iPhone นี่แหละครับ มีตรงไหนบ้างนะฮะ ชุด Marantz หกศูนย์หนึ่งห้า ชุด Klipsch นะฮะ Reference นี่ด้วยนะฮะ <laughs> ขาตั้งยังไม่ได้ซื้อนะฮะ แต่ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ไว้ใช้โชว์อะไรมากนะฮะ แต่ว่ารอดูโชว์รูมกำลังจะทำห้องนะครับ Here we go by the way I try to say อ้าว พี่ เจ บี แอล Party Box กับพี่ Marshall Cube สองก็มากับเขาด้วยนะฮะ โอเค นะฮะ รอชมนะฮะ การทำห้อง home theater ตอนต่อไป